พบกันอีกรอบหนึ่งแล้วสำหรับช่วงที่2ครับและตอนนี้เนี่ยอย่าลืมครับก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้เรามีอะไรนะฮะช่วงที่2นี้มันมีอะไรพิเศษจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ครับแชร์ให้กับคนที่เรารักแชร์กับให้กับคนที่เขาต้องการที่จะอยากจะมีผิวที่ดีมากขึ้นทาแล้วสวยเป็นอย่างไรวันนี้เรามีคำตอบให้กับทุกท่านแล้วนะครับให้นักธุรกิจ Successmore นะครับแชร์ครับอย่าลืมแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงไลน์นะฮะรวมถึงแชร์ให้กับทีมงานเขาจะได้รู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มากขึ้นนั่นเองเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะตอบโจทย์และทำให้ทุกท่านได้ขยายสินค้านะครับไปได้อย่างแน่นอนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขยายสินค้าในกลุ่มของ S m o n e นั่นเองนะครับผมและสำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Makeup Artist ของเราแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธานสวัสดีค่ะ
ครับผม
แพทนะคะ ฐิติชยาใส่ส่องค่ะ Makeup Artist Freelance ค่ะ
ครับผมและนอกจากนั้นนะครับเรายังมีนางแบบของเรานะครับที่มาช่วยนะครับให้ทุกท่านได้เห็นภาพอย่างชัดเจนมากขึ้นผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอมค่ะ อวิกาธรรมสโรจน์ค่ะ มิสแกรนด์สมุทรปราการ 2016 ค่ะ
ครับผมดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะได้มาเห็นนะครับว่าวิธีการแต่งหน้าทำให้ผิวสวยทำอย่างไรครับพี่แพทครับ
แพทเองเนี่ยก็จะมาแต่งหน้า ด้วยผลิตภัณฑ์ของ S MONE ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมผิวด้วย S MONE Hemp Seed Oil นะคะ
ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น essence น้ำตบนะฮะนะครับมีสารสกัดจากเมล็ดกัญชงนั่นเองจะช่วยในเรื่องของความเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวรวมถึงจะลดเลือนริ้วรอยให้กับผิวได้ด้วยนะครับผม
และพี่ทันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการลง essence ที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตบเนี่ย
ครับ
วิธีการลงนะคะ ช่วงนี้นะคะเราอยากเก็บแก้มไม่ขึ้นไป เวลาเราตบขึ้นนะคะ ตบขึ้น ตบขึ้น โอเคนะคะ จะได้กระชับหน้าช่วงนี้ไปนะคะ
นั่นเนี่ย
ค่ะและขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะตามด้วย S MONE Hemp Seed Oil Serum นะคะ แน่นอนค่ะ จุดไป 5 จุดนะคะ นี่ค่ะ หน้าผาก จมูก โหนกแก้มสองฝั่งแล้วก็คางนะคะ แล้วเราก็ทาลูบขึ้นไป แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการกระชับหน้านะคะ
ดังนั้นการทาแบบนี้จะทำให้ ผิวของเรากระชับมากขึ้นจากสารสกัดจาก hemp seed oil ของเรานั่นเองความรู้สึกน้องเอมหลังจากที่ทา
ใช่
essence ไปแล้วกับเซรั่มไปแล้วรู้สึกผิวเป็นยังไง
รู้สึกต่างมากเลยนะคะก่อนทากับหลังทาพอหลังทาเนี่ยรู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลยเพราะปกติเนี่ยเป็นคนช่วงหน้ามันช่วง T-zone แต่ตรงเนี้ยจะค่อนข้างแห้งพอทาเข้าไปรู้สึกเลยว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นค่ะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ แล้วก็จะมาบำรุงด้วยครีมนะคะ S MONE Brightening Cream นะคะ
ขาดไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือการบำรุงผิวหน้าด้วยครีมนั่นเองซึ่ง Brightening Cream ของเราเนี่ยนะครับจะช่วยในเรื่องของนะครับบำรุงผิวผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะครับแล้วก็ปิดทุกกลไกของการที่จะทำให้ผิวของเรานั้นหมองคล้ำนั่นเองนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากไฮยาตั้ง8ชนิดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรครับ
แน่นอนเลยพี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ประเทศไทยแดดร้อนมาก
ใช่อุ้ยเดี๋ยวนี้แดดร้อนจริงๆ
ครีมกันแดดจาก S MONE เนื้อครีมของเขาคือบางเบา ซึมไวลองใช้มาก่อนหน้านี้คือ นี่สังเกตได้เลย ไม่เปลี่ยนสี ซึมเข้าผิวง่าย
ครีมกันแดดของเราเนี่ยนะครับปกป้องนะครับแสงแดด UVA และ UVB ถึง 98% ด้วยกันนะครับผมด้วย SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนั่นเองนะครับผม
เริ่มกับการ makeup แล้วนะคะขออนุญาตแนะนำนะคะ เป็นรองพื้นของ S MONE' นะคะ
มีเบอร์ 01 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 02 นี่คือ
01 02
02 ครับ
03 นะคะ รองพื้นเขาทำมาค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับผิวคนไทยมากๆพี่
เรียกว่าผลิตภัณฑ์เราออกสินค้ามาเนี่ยให้เหมาะกับผิวของคนเอเชียนั่นเองนะครับ
นางแบบผมขออนุญาตเลือกเป็นเบอร์ 02 แล้วกันนะคะ
ถ้าอย่างนางแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นผิวแบบไหนครับ ผิวสีอะไรครับ
เป็นผิวสองสีนะคะพี่แต่ค่อนข้างที่จะสว่างค่ะ
อ๋อต้องเลยต้องเป็น 02
ใช่ค่ะ
อย่างนางแบบของเราใช้ 02 แล้วถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะใช้เบอร์ 01 และ 03 เนี่ยต้องเป็นผิวแบบไหนครับ
เบอร์ 01 แน่นอนค่ะ ต้องเป็นผิวที่ค่อนข้างขาวนะคะ นี่รองพื้นจะค่อนข้างขาวนะคะ ส่วน 02 เนี่ยค่ะ จะเป็นผิวเบอร์กลางหน่อย ผิวขาวเหลือง ส่วนใครรู้สึกว่าตัวเองช่วงนี้ผิวเข้มนิดนึง แต่อยากสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็สามารถใช้เป็นเบอร์ 03 ได้ค่ะ ซึ่งไล่ระดับกันไปเลย และความพีคคือ
คือ
ยี่ห้อเนี่ยสามารถผสมสีกันได้ เราสามารถที่จะเนี่ยค่ะ แตะมาแล้วมาสวัสดคู่กันได้เลย
ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราออกแบบมาทุกสีผิวสามารถใช้ได้
ใช่ วิธีการก็เหมือนกันค่ะ แต้มไปก่อนนะคะ 5 จุด
ครับ
และมีผลิตภัณฑ์หนึ่งของทาง S MONE' Blender ของเขาเนี่ยจะมาพร้อมขาตั้งซึ่งวิธีการลงนะคะ เราจะใช้ด้านแบนนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตบไปแบบนี้ นี่เราใช้วิธีกดๆอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการลดเลือนริ้วรอย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ลงไปแล้วครึ่งหน้านะคะพี่ทัน
ครับผม
สังเกตเห็นความแตกต่างไหมคะพี่ นี่ไบรท์ขึ้น
ไบรท์ขึ้น
อย่างชัดเจน
ดูมีอะไรมากขึ้น
เมื่อสักครู่นะคะ ฝั่งเนี้ยของน้องเนี่ยมีแอบมีรอยสิวอยู่นิดนึง แต่ทำไมเนี่ยสิวหายไปแล้ว
เพราะว่ารองพื้นของเรานะครับมีการปกปิดนะครับช่วยในเรื่องของการปกปิดด้วยบางเบา
นี่ไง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 เพชรเจอสิวอีก
นี่ครับ นี่เจอสิวอีกแล้ว
รอยหนึ่งแล้ว ขออนุญาตนะ
ให้กล้องซูมมาใกล้ๆได้เลยนะว่าของเราจะปกปิดได้ขนาดไหนนะครับผมตัวรองพื้นของเราเนี่ยนะครับจะช่วยในเรื่องของการปกปิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่อยากจะบอกก็คือในเรื่องของสารสกัดเรามีสารสกัดจากดอกไม้ 6 ชนิดนะครับนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับช่วยบำรุงด้วยนี่ลงรองพื้นทั่วหน้าเรียบร้อยแล้วทุกคนอาจจะเห็นความแตกต่างก่อนหน้านี้ก่อนลงรองพื้นกับหลังลงเนี่ยมีความแตกต่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับพี่แพทครับเราเห็นนางแบบเริ่มมีความพัฒนามากขึ้นผิวจากตอนแรกมาหน้าสดใช้คำว่าหน้าสดเลยทีเดียวขั้นตอนต่อไปครับพี่แพทครับต้องทำอย่างไรให้ผิวหน้าของนางแบบของเราสวยมากขึ้น
ที่เมื่อกี้แอบแล้วค่ะ แอบลงไปนิดนึงและกับ blush on cream นะคะ เราแทบลงไปที่หน้าแก้มนิดนึงนะคะสำหรับลุคเกาหลีให้ชมพูอมชมพูนิดนึง แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพทจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ S MONE อีกแล้ว นี่นะคะ เป็น แป้งพับนะคะ
อ่าฮะแล้วก็มี
นี่นะคะนางแบบของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นเบอร์2นะคะ ซึ่งในตลับของเราเนี่ยก็จะมีพับให้ด้วย
ขอดูพับหน่อยฮะ
นี่
ผมขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมครับขอสัมผัสพับได้ไหม
เพื่อ
ว่าสัมผัสพับโอ้ยนุ่มมากๆเลย
ได้ ใช่ เดี๋ยวแพทวันนี้ค่ะแพทขออนุญาตบอกเทคนิคเล็กๆนะคะสำหรับสาวที่กำลังจะใช้ผลิตภัณฑ์จาก S MONE นะคะในการ
อ่า
แต่งหน้า ซึ่งแพทจะเลือกใช้เป็นแป้งเบอร์2เป็นเบอร์เดียวกับรองพื้นที่เราเลือกใช้ไปเมื่อสักครู่นะคะ
อ่า
แต่งกรอบหน้านะคะ แต่งรอบหน้า ช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ
เป็นเทคนิคที่จะทำให้ผิวหน้าดูเด่นกระโดดออกมาอีกค่ะ
อ๋อ
เราใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ในการลงกรอบหน้า และ
และ
เราใช้เบอร์ที่สว่างขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็คือเบอร์1ของเรานั่นเองนะคะ ในการที่จะ ทำให้หน้าตรงกลางเนี่ยสว่างมากขึ้น
แป้งของเราเนี่ย สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไหมครับสำหรับผู้ชาย
ถ้าสำหรับผู้ชายนะคะ ผิวหน้าเข้มหน่อยเนี่ยค่ะ
อืม
เรามีเบอร์3ที่คอย support คนสาวผิวเข้มหรือผู้ชายนะคะ
อืม
ที่จะมีผิวที่ undertone เนี่ย เข้มกว่าผู้หญิง
อ่า
นี่ อันนี้เป็นเบอร์ 3นะคะ
ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์แป้งของเราก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยดังนั้นเนี่ยของดีๆแบบนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับสามารถซื้อได้ที่ตัวแทนนะครับ Successmore ทั่วประเทศเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรครับพี่แพทครับ
ก็เดี๋ยวแพทนะคะ จะเริ่ม makeup น้องเนี่ยให้เป็นสาวเกาหลีและ
อ่า
หลังจากที่ เราลงแป้งไปแล้วสักพักตอนนี้แพทรู้สึกว่าหน้าเด้งมากขึ้น
อ่า
เริ่มเข้าผิว
เริ่มเข้าผิวไม่พอพี่แพทจะบอกอย่างนี้ว่า แป้งของเราเนี่ยนะครับด้วย เขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปจะทำให้นะครับสีแป้งไม่ drop ระหว่างวันด้วยเราได้สีนี้เดี๋ยวก็อยู่ละยาวๆทั้งวัน
แทบจะไม่ต้องพกไปเติม
ถูกต้องนะเนี่ยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีอย่างแน่นอน ตัวนี้มั่นใจได้เลยครับว่าเมื่อทาแล้วผิวของเราจะสวยมากขึ้นตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
หลังจากที่เราติดขนตาเนี่ยค่ะกาวสมานเข้าที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะมากรึบระหว่างขนตาจริงกับขนตาปลอมให้เข้าที่เข้าทางกันมากขึ้นโดยการใช้มาสคาร่านะคะ
อืม กับ
ให้นางแบบเนี่ยมองต่ำไว้
อ๋อ
แล้วเอานิ้วดันนิดนึงนะคะ
อ่า
แล้วมาสคาร่า ปัดรวมกันขึ้นไปแบบนี้นะคะ
อื เขาถึงมีประโยคที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งดังนั้นวันนี้เรานะฮะอยากจะบอกว่าแต่ง
วันนี้ต้องเปลี่ยนเลยไก่งามเพราะขน
อ่า
คนงามเพราะเอสมอเน่
เฮ้ย ฟังแล้วชื่นใจจริงๆนะฮะ Makeup Artist ของเรานะครับแนะนำ S MONE' ขนาดนี้แล้วไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะทุกท่านนะ น้องเอมครับ หลังจากที่เราได้ลงผลิตภัณฑ์ S MONE' ของทาง successmore เนี่ยกับผิวของน้องเอมแล้ว น้องเอมรู้สึกอย่างไร
สิ่งแรกเลยที่รู้สึกได้หลังจากลง essence ลงเซรั่มก็คือบางเบาไม่รู้สึกหนักหน้าเลยแล้วพอยิ่งลงรองพื้นแล้วก็แป้งเนี่ยปกติจะค่อนข้างหนัก
อ่า อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยรู้สึกได้เลยว่าหน้าเราแบบสบาย
ครับ
ยังไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีแบบความหนักหน้าเหมือนเวลาเราไปแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางแบรนด์อื่นๆค่ะ
อืม
อุ้ยพี่ทันคะ
ยังไงครับ
เซอร์ไพรส์มาก อันนี้คือระหว่างเนี่ยรอที่พี่คุยกัน
อันนี้ แป๊บนึงนะ อันนี้ไม่มีในสคริปต์นะ ยังไงครับ
สดๆคือที่เมื่อกี้หนูลองเอาทิชชู่อะค่ะ
สดๆครับยังไงครับ อ่า
แตะหน้าน้อง
อ่า
เนี่ย แตะแป้งไม่ติดทิชชู่
แป้งไม่ติดทิชชู่ทางเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แพทนะ ทางบ้านเขาบอกอุ๊ยแตะเบาไปหรือเปล่าพี่
เนี่ย
แป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตจับนิดเลยฮะ ดูฮะ แตะเขาเรียกว่าแตะนางแบบจนหน้าสั่นแล้วนะฮะทุกท่าน
นี่อ่ะชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยฮะ ทั้งรองพื้นทั้งแป้งไม่หลุดออก่มานะมั่นใจอย่างแน่นอน
ใช อันนี้คือสดๆเลยไม่มีการเตรียมอะไรกันเลย
เริ่มเป็นสาวโคเรียมากขึ้น
อ่า
นะฮะ ผมสังเกตนิดนึงพี่แพท
ค่ะ
ตั้งแต่พี่แพทลงแป้งไปนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เติมเลยนะ
ใช่ ติดทนนานอ่ะ
นะครับ
ตอนนี้ก็
Finish look ครับ
finish
นี่ฮะ เป็นสาวเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับผมดังนั้นนี่คือเขาเรียกว่าแต่งหน้าด้วยผลิตภัณฑ์จาก S MONE' ของเรา
ใช่
นั่นเองนะครับ รวมตั้งแต่ การวอร์มผิว
วอร์มผิว บำรุงผิวด้วย
บำรุง
essence นะคะ
นะฮะเซรั่ม
essence
ครีมนะฮะรวมถึงการปกป้องแสงแดดนะครับปกป้องมลภาวะต่างๆ จากครีมกันแดดของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยลงรองพื้นที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ จะช่วยนะครับให้ผิว matte นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าสารสกัดจากดอกไม้ 6 ชนิดจากประเทศเกาหลีด้วยนะครับ และที่สำคัญคือสุดท้ายท้ายสุดแล้วคือการลงแป้ง ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเป็นแป้งพับครับจะเป็นแป้งพับที่จะคุมมันนะครับ กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็เขาเรียกว่ามีเทคโนโลยีนะครับ Diamond Powder จะช่วยในเรื่องของทำให้เบลอรูขุมขนนะครับเขาเรียกว่าตัว
อืม
Diamond เนี่ยจะสะท้อนแสงสีน้ำเงินและแสงสีเขียวทำให้หน้ากระจ่างใส แล้วก็หน้าดูมีออร่ามากขึ้น ดังนั้นเนี่ยตบทีเดียวสวยอย่างแน่นอนนะครับ อยากมีนะครับผิวสมบูรณ์แบบด้วย S MONE' นั่นเอง อยากให้พี่แพทนะฮะฝากถึงผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
S MONE' หน่อยว่าเมื่อได้ลองใช้จริงแล้วรู้สึกอย่างไร
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเทปเนี่ยเป็นเทปแรกเลยที่แพทเพิ่งจะได้มาสัมผัสกับ
อืม
S MONE'
อ่า
แล้วก็ได้ลองใช้ด้วยตัวแพทเองกับ
อ่า
คุณลูกค้าหรือว่าตัวแบบ
อ่า
ซึ่งทำงานง่ายมากทำงานง่ายมากจริง แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วยิ่งมารู้ราคาเนี่ย คือประหยัดมาก ตกใจ shock price สุดๆ
เมื่อกี้ถาม Makeup Artist ไปแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาถามนางแบบของเราน้องเอมของเราเนี่ย เนื่องจากผลิตภัณฑ์นะครับ ลงบนผิวหน้าของน้องเอมไปแล้วเรียบร้อย รู้สึกอย่างไรบ้าง
อย่างที่บอกไปนะคะว่ารู้สึกเบาสบายหน้ามากๆเลยค่ะจนเนี่ยแต่งเสร็จแล้วรองพื้นเอยอะไรเอยแป้งเอยก็คือยังรู้สึกเบาหน้าอยู่เลยเหมือนแบบไม่ได้แต่งเลยนะคะ
อืม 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 นี่คือทั้งนางแบบแล้วก็ Makeup Artist ของเราเนี่ยนะครับได้เขาเรียกว่า confirm การันตีแบบนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ใครที่ยังลังเลอยู่เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าอย่าลังเลนาน เพราะความสวยเกิดขึ้นได้เพียงแค่เราลงมือซื้อ ถูกต้องไหม
ต้องลงทุน
ถ้าเราไม่ซื้อ ถูกต้อง ถ้าเราไม่ลงทุนซื้อเนี่ยบอกเลยแล้วเราจะสวยขึ้นได้อย่างไร
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่แพทแล้วก็น้องเอมากๆนะครับที่มาบอกเทคนิคนะฮะรวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
H m o n e ของเราเนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรให้คุ้มค่าแล้วก็ผิวสุขภาพดีได้อย่างไร กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ครับว่า ในเพจของเราเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่รวมถึงเพจของเราจะให้ความรู้ให้ความเขาเรียกว่าให้เทคนิคต่างๆในเพจด้วยดังนั้นเนี่ยติดตามเพจของเราไว้ครับ เพื่อทำให้ทุกท่านได้มีความสวยมากขึ้น ดูดีมากขึ้นจากสินค้า S m o n e ของเรานั่นเองครับ แล้ววันนี้ครับผมทันวัฒนชุมศรีสันครับผมที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ H m o n e เนี่ยนะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีและขอบคุณครับ
ค่ะ